เอาครับวันนี้เจอกับไอตัวนี้ครับ Cat อี สองร้อย ทีมงาน จะเห็นว่าโบโบเลยฮะ ทีมงานช่างเล่จะทำการเปลี่ยนซีลกรุ๊ป อืม เอาไม่เอาเขาครึ่งท่อนแล้วครับ ตอนนี้เอาออกทั้งลูกแล้ว
บอกทั้งลูกเลยครับ
เออ
ง่ายดี
ช่างเล่บอกง่ายดี สำหรับไอ้เปลี่ยนซีลกรุ๊ปนี่ก็ทำได้สองอย่างนะครับ ถ้าเกิดเรา หน้างานก็อาจจะเอาแค่ครึ่งท่อนก็ได้ แต่ถ้าเกิดจะเอาแก้รั่วซึมมอเตอร์ด้วยเลยก็ถอดออกมาทั้งหมด
บอกกูที่แบบ โอ้ก็บอกกูที่หลักกูไม่ใช่กูก็บ่ฮู้นะกูบ่เป็น
ขั้นตอนก็นี่แหละครับ จากตีโซ่ออกก่อน แต่ท่านี้เราไม่ต้องห่วงเลยครับ ท่ากลับดักครับเนี่ย ตีโซ่แล้วก็ถอดสาย เอช วาย ดี ออกมา สายก็มีอยู่ สามสี่ เส้นเหมือนกันนี่แหละครับ นี่ก็เดินหน้าถอยหลัง สายไหลกลับ นี่ก็ เต่ากระต่าย
ใส่เกียร์ลูกพี่ ไม่ใช่ใส่เกียร์ลูกพี่
อืม
มันเกียร์ก็มีมันไหลออกอยู่ มาจอดไว้
ถอดออกมาแล้วก็จะ
มาทั้งลูกเลยครับ
หน้าตาเป็น อย่างนี้นะครับ และจะให้ดูตำแหน่งซีลกรุ๊ปตรงนี้เลยครับเนี่ย ตรงรอยต่อตรงนี้จะเป็น sprocket ตรงนี้เป็น ฝั่งมอเตอร์ ซีลกรุ๊ปจะอยู่ตรงนี้ฮะ
ตัวไหนมา
นี่ครับ ฝั่งนี้ถ้าเป็นมอเตอร์ขับ ถอดมาอย่างนี้ก็ดีครับ ก็ได้ ทำความสะอาดไปด้วยเลย เปลี่ยนซีลเปลี่ยนโอริงไป ตอนนี้ทีมงาน
ดีวะ
หัวหน้าโมด
ห่วย
กำลังทำการจัดการ ถอดฝาแยก ถอดฝาถอดเฟืองออกครับ อยู่ในขั้นตอน เอาฝาออกก่อนตอนนี้ แล้วก็ค่อยดูข้างในนะฮะ ว่าของ Cat อี สองร้อย เนี่ย หน้าตาเป็นยังไง ครับ ขั้นตอนต่อมานี่ก็แยกชิ้นส่วนนะครับ การ ถอดฝาออกดูอวัยวะภายในหน่อย อ้าวใจเย็นช่างเล่ เอาออกมาทีละชิ้น เออ ระวังระวังระวังมันจะโดนมือ เออเอายกยกเอาตอนแยกออกมาจากกันก่อนก็ได้จะได้ดูว่ามัน เออเอามา อันละ เอา เราก็จะได้เห็นว่ามัน ปกติดีไหมโน่นอีกชิ้นหนึ่งอยู่โน่นเออจะเป็นสามชิ้น ระวังมือระวังมือ โอเค โอ้แข็งแรงครับแข็งแรงช่าง เอา เออ นี่ พอแยกชิ้นเสร็จเราก็จะต้องถอดน็อตเนี่ย หกเหลี่ยมอ่า
หกเหลี่ยม
อ่ะนี่นะครับถ้าของแคทก็จะ นี่ครับ จะเห็นว่าเฟืองตัวนี้อย่างหนาเลยครับเห็นไหม นี่ครับเฟืองอ่ะ แล้วก็เปลี่ยนได้ครับ ข้อดีก็คือนี่ครับ ตัวนี้ยึดเฟืองไว้ ถ้าเปรียบเทียบกับรุ่น ที่เป็นรุ่นหกนะฮะโคมัสูรุ่นหก หรือไม่ก็โกเบรุ่นแปดนะฮะที่เราไปถอดก็จะเห็นว่าไอ้ตัวเนี้ย เป็นเสื้อเดียวกันกับตัวนี้เลยครับนั่นแหละครับ พอเสียแล้วก็โอ้โหนี่ครับคือข้อดีของแคทนะฮะ โตครับเฟืองโต แล้วก็ถอดเปลี่ยนได้ฮะ สำหรับเฟืองตัวนี้ สำหรับ Planetary Gear นี่ก็มีอยู่สามชั้นนะครับ ให้ดู นี่ครับชั้นแรกตัวใหญ่ มี ฟันสี่ตัวนี่ชั้นกลาง นะครับ มีสามแล้วก็ชั้นเล็ก นี่ฮะ ถ้าของแคทที่จุดที่เปราะก็จะมีตัวนี้ครับตัวตัวนอกนี่ แต่ข้อดีก็คือถอดเปลี่ยนได้อีกแล้วฮะ นี่ฮะของแคทนี่ถอดเปลี่ยนได้ โอเคนะครับขั้นตอนต่อไปก็จะ
มันหมุนตาม
เป็นการถอด ตัวนี้เลยแหละครับ ก็ต้องหาวิธีจับมาละช่างเล่ป่ะเนี่ย โอเคครับโน้นจับฝั่งโน้นละนานล็อกฝั่งโน้น
ฟังฟังนี่วะ
เออ
เอาน็อตมาใส่ห้อง
นะครับยังไม่ถึงซีลกรุ๊ปนะครับ แต่ตรงนี้จะเป็นซีลคอเพลานะฮะ
ใส่ก็ขัดไปตัวนี้
ไฮดรอลิกก็จะไหลออกตรงนี้ได้ถ้าเกิดคอเพลาไม่ดี แต่ของแคทนี่ครับเปลี่ยนตรงนี้ไม่ได้นะครับต้องถอดฝามอเตอร์ออก ถึงจะได้ O-ring ถึงจะได้ซีลตัวนี้ โอเคนะครับนี่คือข้อดีของแคท ฟันเฟืองตัวที่สวมอยู่ปลายเนี่ยฮะ ตัวเริ่มต้นเนี่ยใหญ่แล้วก็เปลี่ยนได้ครับไม่ได้ แล้วก็ นี่ฮะ ขนาดของฟันนี่ครับ โตฮะโตดูนะฮะกับนิ้วมือผมนี่ฮะ อ่า นี่ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปครับ ยังไม่ถึง
เมาแป๊บแป๊บ
ซีลกรุ๊ป
เห็นแล้วก็
เดี๋ยวให้ช่างเล่ถอดน็อต หกเหลี่ยมตัวนี้ออกก่อน
ไปยากกว่านี้บ่ได้บ่เลย ที่ไรจะกินเลย
เสร็จแล้วก็จะได้ถึงได้เห็นซีลกรุ๊ปกันต่อไป
นี่พี่ไหล ไหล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 พ่อ
อ้าวครับหลังจากถอดน็อต หกเหลี่ยมแล้วก็แยกชิ้น นี่นะครับ
ขึ้นขึ้นขึ้นพุ่นขึ้นพวกนี้ห้อง
อ้าว นี่ฮะถอดน็อตตัวนี้ออกแล้วก็ อึ๊บ อ้าวนี่ แผ่นล็อกก็จะหลุดออกมา นี่ครับ ตัวนี้เป็นแผ่นล็อก จะเห็นว่าเฟืองโตมากครับ นี่ฮะ ขนาดใช้งานมานี่ร่วมสามสิบสี่สิบปีแล้ว
เอาไอ้เอาไอ้แกเอาไอ้วะ
เออเอาขึ้นโต๊ะเลย อ่านี่ครับไปแยกชิ้นออกมา พอพอ เอา เออ ตีเบาๆก็ได้หัวหน้าโมดมันออกแล้วล่ะตีเบาๆ อ่า อ้าววางเลยครับเนี่ย นี่นะครับแยกชิ้นออกไป อ้าวถอยเลยถอยเลย โอเคครับ มาดูกันนี่ข้างในก็จะมีลูกปืนครับ ปืนสองตัวประคองนี่นะฮะเหมือนทุกยี่ห้อทั่วไปสากล ถัดขึ้นมาก็นี่เป็นซีลกรุ๊ปอยู่ตรงนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะอยู่ในเสื้อตัวนี้ อ่า ก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไร โอเคนะครับ นี่ตำแหน่งซีลกรุ๊ปเจอตัวแล้ว คุณถูกจับแล้ว อันนี้ก็ลูกปืน ต่อไปก็จะทำการแยกเพื่อเอาซีลคอเพลาตัวนี้นะครับ เพราะไอ้คันนี้มันมีปัญหาสองอย่างทั้งซีลกรุ๊ปรั่วแล้วก็น้ำมันไฮดรอลิก รั่วออกตรงนี้นะครับแล้วก็ไหลเข้ามาผสม อยู่ในน้ำมันเฟือง จะทำการถอดแยก มอเตอร์ฝั่งนี้ครับ ในขั้นตอนต่อไป อ้าวช่างเล่ พลิกตัวนี้ลงไปโน่นแบบนี้ เราก็จะถอดน็อตนี่ครับถอดน็อตรอบเบอร์สิบสองเหมือนกัน เอาตั้งขึ้นในรูนั่นก็ได้แล้วแต่ง่ายดี เอาลงในรูไปเลย โอเคเบตง
แค่วะ เดี๋ยวอ่านครับ
เราต้องถอดอ่าถอดวาล์วมันก่อนไอ้น้อง นี่วาล์วมันขวางน็อตอยู่เออตัวนี้เบอร์สิบสองเบอร์สิบสองกับเบอร์สิบ เอาเบอร์สิบมาก่อน ถอดวาล์วตัวนี้ออกก่อนนะครับแล้วก็ถอดฝานี่แล้วก็จะเห็นไส้มอเตอร์ถึงจะเห็น ซีล ดูไม่จืดครับสำหรับ อี สองร้อย ตัวนี้ผ่านงานมาโชคโชน
บอกให้กูเลยเคลียร์ดีไหม
นี่ฮะ สามสิบกว่าปียังได้อยู่เลยครับครั้งก่อนนี้ไปทำรุ่นแปด Mark X นะฮะเรียบร้อยไปเลยครับตัวนี้ ตัวนี้เรียบร้อยเลย ข้อดีของแคทก็ตรงนี้แหละครับ มีปัญหาตรงนี้สามารถเปลี่ยนได้นะฮะ แยกชิ้นออกจากมอเตอร์ตัวโน้นเลย ตัวที่เปราะบางก็ตรงนี้นะครับถ้าอายุการใช้งานในนานนี้ก็เปลี่ยนได้ฮะ หายากครับ ของ อี สองร้อย นี่ ถ้าเป็นรถตัดก็จะซื้อกันไปใส่ รถตอกเสาเข็มกันซะหมดนะครับ หายากหายาก โอเคฮะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการ
เบอร์เลยวะ เบอร์สิบวะ
เบอร์สิบครับเบอร์สิบอ่า
เบอร์สิบเลยเบอร์สิบอยู่
เออตีหัวมันดีๆน้องเดี๋ยวหัวมันจะรูดจะได้เชื่อมเนี่ย โอเค เอาครับตอนนี้ก็แยกชิ้นได้แล้วครับ โอ้โหนี่เละตุ้มเป๊ะ <laughs> เดี๋ยวค่อยล้างนะครับเนาะ อ่ะ นี่หน้าตาซีลกรุ๊ป นี่ครับ โอลิง สองตัว อีกตัวนี้ขาดไปเลย ขาดไปหนึ่งตัว เสร็จสิ้นการ ถอดหาซีลกรุ๊ปนะครับ ลูกปืนยังไม่แตก โอเคได้ซีลกรุ๊ปออกมาแล้ว เอาไปเป็นตัวอย่าง แต่ให้ดีก็ต้องเปลี่ยนลูกปืนสองตัวนี้ด้วยนะครับ ต่อไปแล้วก็ถอดฝา อันนี้ เพจมอเตอร์ออกมาแล้วครับ อันนี้เป็นสปริงแบบสปริงถ้วยครับของแคท ดันลูกสูบ ลูกสูบเบรกอยู่นี่ฮะ ที่หิ้วอยู่นี่แหละครับ จะพยายามเอา ลูกสูบออก รู้สึกจะติดแน่น แต่ต้องใช้ลมเป่าจุดนี้นะฮะ จุดที่น้ำมันปลดเบรกเข้าไป ดูรูปร่างแล้วน่าจะมีปัญหาตอนประกอบครั้งก่อนอาจจะ ซีลโอริงอาจจะใหญ่ไป เลยทำให้ตอนนี้เอาออกยากหน่อย ก็เลยยังไม่ได้เอาชุด ไส้มอเตอร์ออกมา จุดประสงค์ก็เพื่อจะเปลี่ยนซีลนะครับ ซีลคอเพลามอเตอร์ เนื่องจากน้ำมันไหลเข้าไปในน้ำมันเฟือง นี่นะครับ ซีลลูกสูบ ถ้าเรามีลมก็เป่าที่จุดนี้ได้เลยครับ นะฮะ แต่ไอ้ฝั่ง สองรูนี่ก็จะเป็นเต่ากระต่ายนะครับ ตัวเอียงแองเกิลข้างล่าง แต่ถ้าเบรกก็จะตัวเล็กๆนี่ เราก็จะได้ ชุดนี้ออกมา ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ในการถอดวันนี้ เละจริงๆ ก็เดี๋ยวก็จะทำการล้างทำความสะอาดให้ใหม่ มาช่วยชี้เป้าให้ทีมงานบริการครับวันนี้เป็นที่ปรึกษา ดินเข้าเยอะเลยครับเนี่ย ที่ปรึกษา เดี๋ยวให้ช่างเล่กับทีมงานทำการล้างทำความสะอาดสั่งอะไร แล้ว อี พี หน้าก็จะเข้ามาช่วย ประกอบอีกทีหนึ่งนะครับนะ เป็นขั้นตอนประกอบ ของ พี สองร้อย สำหรับคลิปนี้ก็อย่างนี้เลยครับ กองพะเนินเทินทึก <laughs> และก็เละตุ้มเป๊ะ <laughs> โอเคนะครับ ค่าช้างเอางาครับ ไอ้ตำแหน่งมอเตอร์นี่ก็คือเปลี่ยนซีลคอมอเตอร์ ไอ้ตัวนี้เปลี่ยนซีลกรุ๊ป แต่ต้องถอดให้หมดเลย โอเคครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ช่วยติดตามกันมาตลอดนะครับ ค่ายสอสังหาร ใครมีปรึกษาเรื่องปัญหาเรื่องเครื่องจักรเครื่องกลรุ่นเก่าๆหน่อยนะฮะ รุ่นหนึ่งถึงรุ่นห้ารุ่นหกเนี่ย พอช่วยกันได้ครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นใหญ่ๆไปก็ ต้องให้ช่างลูกรุ่นลูกรุ่นหลานครับ ดูแลอีกทีหนึ่ง เราก็จะแนะนำให้ดูแลได้เฉพาะที่เราชำนาญการนะครับ ถ้าระบบไฟ บางส่วนหรือว่าปั๊มไฮดรอลิกใหม่ๆนี่นะฮะ ก็ต้องยอมครับ ให้ระดับเซียนของเด็กๆทำอีกทีหนึ่ง รถเก่าๆมันต้องเจอช่างแก่ๆอย่างเงี้ยครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนอีกครั้งนะครับ ยังไม่ออกเลยฮะ <laughs> เดี๋ยว อี พี หน้าจะจัดการเอาลูกสูบออกมาอีกรอบนึง ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผม